สวัสดีครับผมไม่เคยกินหมี่ไก่ชีกับมี่คลื่นผัดมีใช่ไหมมีครุกมีครุไกไก่ชีไก่ชีเคยจะได้ยินครับเขาเป็นเพิ่งม,มาใหม่นะหรือจะทำสูตรใหม่ออตอนนี้อยู่ราชบ้านโคราชนะครับเอ,อ,อันนี้ก็บอกว่าทำอยู่เซ็นทตันนะครับอ,อ,อันนี้กี่บาทนะช่า้องยี่สิบห้ายี่สิบห้านะครับละลามุนลังหมุนดู อยู่ที่ยิมหนึ่งตียี่ย,ยิมอันนี้อยู่ที่รา,าชราชพัฒน์โคราชอะไรครับราชพัฒน์โคราชวันพุธก็จะมีอะไรออกร้านออกบู๊สองบู๊แปดสิบประมักสิบล้านก็จะมีร้านอาหารดังๆมาอยู่ที่โรงอาหารราชพัฒน์ครับทุกวันพุธนะครับอันนี้ก็มาแนะนําไก่ฉีกิ้วเซยครับ <laughs> อันนี้ก็คือมันมีเนาะมีเส้นที่อันนี้คนยุ่งไม่ปรุงเลยนะอมืมันมีเส้นที่ คลุกซอสเนาะเพราวาหนานิดเดยมันมีทั่วไปอะแต่ซอสใต่นตาลแล้วก็มีไก่สุกขีแล้วมะนาวมาชิ้นหนึ่งอยากใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้ข้อหมายก็คือคิดว่ามีมีเช่นไก่จีใช่ไหมมีคลุกไก่จีอันนี้คาว่าคลุกก็คือผสม,มเนาะอันนี้ข้างล่างไม่มีอะไรครับแค่เนี้ยเดียวมันมีผักมาสองชิ้น มีทั้งหมูแล้วก็ไก่ใจว่ายกเครื่องปรุงค,ครับต้องพิเศษกับตัวเครื่องปรุงเลยเนาะมีให้อันนี้เค็มออกหวานเค็มรสชาติของไทยนเนาะแต่ไม่มีเปรี้ยวม็เปรี้ยวเติมเองแล้วก็มีใส่ถ้าใส่ปลาตัวเดียวตัวที่หงผลไทยพิขนนะครับักคุกน้อยนี่ความหมายค,าายคือนี่จะคุกแล้วครับเนี่ย คือไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้ารถอ่อนไม่ต้องใสอ่ามันเป็นแบบนี้นี่เองไก่ก็คือไก่นึ่งไงเนาะไก่นึ่งนะครับดัมมัชกี25บาทก็คงไม่เคยเด้กําไรเท่าไหร่แตเพราะกล่องกระหมดไปหลายบาท50บาทนะครับแล้วก็พอพอพอไอ้นี่เสร็จปุ๊บก็จะเป็นไงก็จะเนี่ย รสชาติคงแบบเผ็ดขึ้นเปรี้ยวขึ้นเนาะก็เหมือนพันธุนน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 ท์ที่อุทัยนะปลอุทัยพันธุ์นี่พันธุ์นี้อุทัยลงก่อนมาชิมรสชาติดีทุกใบเลยครับยี่บห้าบาทคุกท่านวันนี้มาที่ สิบสสิบยีสิงหาวแปครับรบาชบัลตูลราครับอร่อยครับรสชาติเป็นแบบนีเยอะครับ